เครดิตสวิสที่ตอนนี้เขามีการเปิดเผยแล้วนะครับว่าอาจจะขาดทุนหนักเกือบหมื่นล้านบาทเลยทีเดียวครับ ธนาคารเครดิตสวิสออกมาเปิดเผยครับบอกว่าตอนนี้มียอดขาดทุนสุทธิสูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ครับแล้วก็ราคาหุ้นของเครดิตสวิสเองก็ร่วงลงไปเกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาของการเปิดตลาดเมื่อวานนี้ เครดิตสวิสออกมาระบุครับบอกว่าการขาดทุนดังกล่าวก็เป็นผลมาจากการผิดนัดชำระหนี้ของกองทุน hedge fund ชื่อดังนะครับก็คือ Archegos Capital Management ของประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงไตรมาสแรกนั่นเองนะครับซึ่งก็แน่นอนครับบดบังทำให้ผลประกอบการที่ควรจะดีโดยเฉพาะในส่วนของธุรกิจการบริหารความมั่งคั่งและวานิชธนกิจปรากฏว่าพลิกขาดทุนเลยนะครับทางนี้ทั้งนั้นเครดิตสวิสเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในธนาคารที่ได้รับความเสียหายจากการที่กองทุน Archegos Capital Management กู้เงินจากธนาคารต่างๆเอาไปลงทุนในหุ้นนะครับปรากฏว่าขาดทุนเพราะขาดทุนก็เลยทำให้บรรดาเจ้าหนี้นั้นก็เรียกร้องให้ทางด้านของ hedge fund รายนี้นะครับวางเงินประกันเพิ่มเติมแต่ทางบริษัทหาตังค์ไม่ทันหมุนเงินไม่ทันว่างั้นเถอะนะครับก็เลยผิดนัดชำระหนี้ในการเพิ่มเงินดังกล่าวไปก็เลยมีผลทำให้ Archegos เองถูกบังคับขายหุ้นที่ถืออยู่แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เราได้เห็นในตลาดเงินตลาดทุนนะครับในช่วงที่ผ่านมานั่นเองทั้งในตลาดสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางฝั่งของจีนด้วยนะครับซึ่งเครดิตสวิสเองก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าวคิดเป็นมูลค่า สี่พันสี่ร้อย ล้านฟรังก์สวิสด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก ครับอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับเพราะว่าเรามีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบมาฝากทุกท่านกันครับส่วนท่านไหนที่ไม่อยากพลาดรายการแบบสดๆง่ายมากครับเข้าไปที่ Facebook ที่มีชื่อว่า TNN Live หรือว่าช่องทางอื่นๆช่องทางไหนก็ได้ที่ท่านสะดวกนะครับง่ายมากครับไปกดลิงก์ที่ใต้วิดีโอนี้ครับ